I'm และเชิญกรรมการอาจารย์หอ้วนเสตเซเพททงไลด้วยครับขอบคุณครับจกที่หนึ่งเริ่มเลยตอนนี้ครับเี้ยงโกไปมาไปมาแล้วเลี้โตไปมาไปมาไปมาไปเอาแล้วเลี้ยงโตตอนนี้ไปมาไปไปไป รับไทีเลยอต,ต่อไปตักมาที่ผู้สายก,การได้แก่ ไปเป็นยกที่สองนางงามถือป้ายบอกยกเรามาจากเทพราได้แก่มีปาลาบาินตาคุนนี้เป็นนางงามที่สวยสดงดงามอ่ะเขาตกไกลบ้านเขาโอ๋ถือป้ายกันได้ ห้วยกระปบบ้านี่แม่งมึงห้วยยกที่2อเริ่มได้ไนเล็้ยต้ยปล่อยตออยมาปล่อยกับผปล่อยรับเล็อมปล่อยกโปลมากรี๊ดกรี๊ดกริ๊ดกการัผพี่ทงานก่อนนะ อดอใจเลย ดุดหน่อยอ้ชื่นใจโอ้ชนคต่อได้ครับตอนนี้ครับเลียมตกลต่อยมาต่อยมาเลียมโตต่อยแล้วหมดนัดที่สองอต่อไปตัดมาที่ผู้สนับสนุนรายการได้แก่ยาหม่องตากรวย้ยทองยาหม่องตากรวยทองเพื่อนคู่คิด มิรคู่วาดทาถูทาถูาถยาหมองตากล้วยทองเพื่อนคู่คิดมิดคู่วาดทาถูทาถูาถยาหมอ,ตอกตากล้วยทองยามอตากล้วยทองต่อไปเป็นยศสาม ดางามถือป้ายบอกยกเรามาจากเทศพม่าได้แก่ม oh, ีดขยิบขยิโอ้ไปเลยแหมกินหมาเน่าวะป่ะเนี่ยโอ้โดดทีว่บโอ้มีปืนครับมีปืนครับมีปืนมีปืนมีปืนครับ มีปัญหาหรือเปล่าครับโอ้โหมีปืนครับโดนที่สามเริ่มได้เลี้ยงเป็นตต่อยมายัดใส่มาโอ้โหเลี้ยงตต่อยแล้วอ้ยบวกคอมบ์เอ้าวไม่บอกเด็ดแหลมทางมาครึ่งยกกันนะโดนที่สามเริ่มได้เลี้ยงใส่มาใส่มาแล้วเลี้ยงตต่อยมาต่อยไปแรงร่อยสวยนี่มึงไปนี่มึงซอยรับไม่มีใครยังไงตอนนี้ 出力嘛，阿伦。 สื่ป้ายบอกยกเรามาจับเท็จเวียดนามได้แก่มีดเงี้ยนวันเดียว टट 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 สำหรับการแสดงโกตลกของโรงแรมสุวัวนณินดารามขอตกไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ